ลองใหม่ไหมเผื่อเมื่อกี้บอทมันฟุกเราลองใหม่ไหม ไอ ดี ของ ไอ ดี ของเองอ่ะ
Double สิบสอง
เป็น login MetaMask หรือ login กับ Face Wallet ไอ ดี เก่าหรือ ไอ ดี ใหม่
ตาฉันแล้ว แปด เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค สี่ ตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย กระโดดหก ห้า
อ๋อ login MetaMask เหรอทำไม ไอ ดี ใหม่ไม่ไม่ไม่ใช้ Face Wallet อ่ะ
ตาฉันแล้ว
หรือว่าตัวอ๋อตัวเพิ่งสร้างมาอยู่แล้วตัวสร้างไว้ก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่นะ ฉันต่อสำเร็จ กระโดดสิบสอง ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว เจ็ด
Face Wallet ไวกว่า Face Wallet ง่ายกว่าด้วย MetaMask มันก็ไม่ยากแต่ว่า MetaMask จะเอาจะเอาเข้าใช่ไหม เองต้องส่งเหรียญ K ส่งเหรียญ K มาใน chain ของ K
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เองต้อง add add chain ของ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
MetaMask อ่ะ ให้มี chain ของ K ก่อนแล้วส่งเหรียญ K มา chain ของ K คือ chain ที่ใช้ใช้
แลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
K เป็นค่าแก๊สนะ ต้องส่งเหรียญ K มาแล้วเอาเหรียญ K เนี่ย ส่งเข้าไปในเข้าเข้าไปใน เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึง
เก้า ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวจบตอนนี้ทำให้ดูแป๊บนึง
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
ผมว่าพี่น่าทำคลิปสอนนะครับพี่อย่างผมยังไม่ค่อยเข้าใจ เพิ่งเข้าวงการอ๋อโอเค
ตาฉันแล้ว
เขาบอกว่าอ่าพี่ทำคลิปถอนไว้ไว้แล้วแต่ว่าคลิปคลิปฝากยังไม่ได้ทำ ใช่ครับ แต่คลิปถอนนะก็คือทำถอยหลังแต่ถ้าเกิดเองใช้ Face Wallet อ่ะง่ายมาก เฮ้ยโฮเรซอน
ฉันแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย เองส่งอะไรมาทำไมพี่อ่านไม่ได้มันเป็นมันเป็นรูปรูปอะไรวะสติ๊กเกอร์เหรออีโมเหรอ
ป้องกันไหม
เฮ้ยบอทใช้ปะวะ
ใช้การป้องกัน ซื้อต่อสำเร็จ
อ๋อรู้แล้วมันเป็นอีโมแหละแต่ว่ามันมองมันมองไม่เห็นว่ะ หรือว่าเครื่องกูมันกากไปคนอื่นเห็นเป็นรูปโบกมือไหม ถ้าเกิดใช้ Face Wallet คือจบในที่เดียวเลยเว้ยเพราะว่า Face Wallet ก็คือโอนกระเป๋าเนี้ยไปไปที่ Binance ได้เลยโอน Binance เข้ามากระเป๋า Face Wallet โอนจาก Face Wallet ไปที่กระเป๋า Binance แต่ถ้าเกิดเป็นเป็น MetaMask อ่ะ คือต้องเปลี่ยนไปเหรียญ K จากในเปลี่ยนไปเหรียญ K โอน K เข้ามาในในในเว็บใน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 เกมในเว็บอะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนจาก K เป็นโบโบล่าเปลี่ยนจากโบล่าเป็น T โบล่าเปลี่ยนจาก T โบล่าเป็นบูซอ เข้าใจไหม
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ สาม ตาฉันแล้ว
ไม่ใช่บอทแม่งโยนสามนะ
สาม
เฮ้ยเหี้ยใช้การ์ด
ใช้การ์ดป้องกันไหม
จัดมึงเจอบอทเล่นลายแน่กูบอกเลย หัวหัวนี่หัวเสียแน่มึง
ใช้การ์ดป้องกัน ซื้อต่อสำเร็จ
เกมมันเกมมันเปลี่ยนกระเป๋าไม่ได้ครับแต่ลองดูว่าหน้าเว็บอ่ะมันมีมันมีไปไปสมัครไม่เปิด Face Wallet อยู่เปิดได้ไหมลองดู
ห้า
อ่ะคราวนี้ไม่มี มันมันเหลือไอชูตัวเดียว ถ้ามันใช้ไอชูแล้วเราไม่แพ้มีโอกาสเราชนะ
สาม ฉันแล้ว เจ็ด
มันใช้ไอชูตอนนี้แน่ ไอสัตว์ ยี่สิบ เอ็ม พอ ยี่สิบ เอ็ม พอ โอ้ สิบ เอ็ม ด้วยสุดยอด ตอนนี้มึงไม่มีอะไรเป็นไพ่ของมึงแล้ว
Double
มึงเตรียมตัว ไอ้เหี้ยเสือกมีการ์ดอีก
Double สอง
บอลเราดี ต้องดูก่อนต้องดูก่อน
Double สิบสอง
นี่ไง double บ่อยนักมึง double บ่อยนัก
ตาฉันแล้ว
บอลน่าจะโยนเก้า ไม่โยนเก้าเหรอ
Double สอง
เฮ้ยมึงเสี่ยงอย่างนี้เลยเหรอวะ ถ้ามึงลงสี่ทำไงอ่ะมึงมีหรือว่ามึงรู้อยู่แล้วมึงจะโยน
ฉันแล้ว
double วะมีสองอย่างคือบอทมันยอมเสี่ยงหรือว่าบอทมันรู้อยู่แล้วมัน double เฮ้ย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อันนี้คิดดิลองคิดดู ใช่ หรือว่าบอทมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะ double
หก ตาฉันแล้ว
ทีนี้ไม่โยนสี่ไอสัตว์
ตาฉันแล้ว
เอาโยนสี่จริงด้วย
สี่
เอ้ย โยนสี่จริงด้วยว่ะ เอาดูมันดูมัน
ว่าไงนะ ห้า
โอ้โหแพ้แพ้บอท โอ้โหมันยังมีมันยังมีนางฟ้าจัดเสียดาย ว่ามึงไม่ต้องเล่นเองเว้ยมึงเชื่อกู
ตาฉัน
ไม่ต้องเล่นเองมึงนั่งก็เปิดให้บอทเล่น มึงเชื่อกูมึงดูคลิปกูไว้
Double สิบสอง
ชนะหรือเปล่า
ไม่นะ
เฮ้ยซื้อได้ปะน่ะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยมัน เชี่ยมันไม่ซื้อด้วยว่ะ
ห้า
เวรกรรมแล้ว
เที่ยวทางรถไฟ
ขาดจุดหนึ่ง
ประเภทที่จะใช้เลย
skill รวบของออร่าเนี่ยอย่างดีเลยจาน combo น้ำแข็งเท้าใช่ skill รวบผมก็ใช้
เจ๋ง
อีเอ้ยเอาละบอทเริ่มหลอนแล้วเที่ยบอทกูเริ่มหลอนแล้วไปเหยียบเมืองเขาแล้วก็ซื้อไม่ได้ด้วยถ้ามันซื้อได้นี่ตังมันพอนี่
สาม
อย่าไปทำคลิปเลยเดี๋ยวมันปรับแล้ว
หก
ทำไมเมื่อกี้มัน มันไม่
ตาฉันแล้ว
บอทมันเน้นแต้มมาก
เก้า
มึงเดินไปเหยียบเขาทำไมวะ
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
ถ้าไม่ซื้อนี่กูโกรธเลยบอกให้เมื่อกี้
สุดยอด
เอ้า
โอ้เมืองถูกซื้อ
เฮ้ยมันจะเอาแถวว่ามันจะเอาลายมันจะเอาลาย เอาแล้ว
ฉันแล้ว
เอาไงล่ะโยนสิบปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สิบ
กูว่าแล้วโยนไปเสียตังค์สองเท่าแต่มึงต้องซื้อคืนนะกูขอร้อง
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
อ้าวดีๆถ้าเกิดมันโยนเบิ้ลนะยี่นี่ร้องกูบอกเลย
สาม
ช็อก เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ที่มันมีดับไฟ ถ้ามันดับแถวเนี้ยจบเลยสามแต้มสี่แต้ม อ้าว
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย อ๋อมันได้หลังเดียวนี่หว่า
เจ็ด
กูชอบคิดว่าเป็น skill ของไอ้นั่นตลอดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
เฮ้ยโยนสาม โยนสามนะเพื่อนโยนสามนะเพื่อนโยนสามนะโยนสามเรียบร้อย
ตา
เอ้ยไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
เจ็ด
มันไม่ซื้อ
เจ๋ง โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะตาฉันแล้ว
ไอเชี่ยบอท
ห้า
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
แปด ตาฉันแล้ว
ไอเชี่ยบอท
สาม สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า <laughs> มันยังชนะมันต่อให้แหละมันต่อให้แหละกูว่าว่ามันต่อให้ ผมว่ามันมันล็อกวะ มึงว่าบอทมันล็อกป่ะอย่างเช่นตอนที่มันทอย double เมื่อกี้ที่มันกล้าเสี่ยงโยนสี่สองสองสองขีดสี่สอง random สี่แต่ถ้าเกิดมันโยนติดสี่นี่คือลง landmark ลง landmark ฝั่งศัตรูแต่มันมั่นใจว่ามันได้ double แน่ๆแหละมันเลยโยนสองอ่ะมันเลยโยนกล้าโยนทอยสองขีดสี่เมื่อกี้ มันกวนตีนเขาด้วยมันไม่เอาจบเมื่อกี้มันกะจะไปจบอีกอันหนึ่งได้ได้ <laughs> มันกวนตีนเขาด้วยไอ้สัตว์เอาแล้วชิบหายแล้ววงการนี้คนเล่นมือเล่นไงอ่ะ คนเล่นเองเล่นไงอ่ะ บอทมันคิดมาแล้วกูว่า เน้นเดินไกลๆช่องที่ว่างรู้จักชนะลาย ปล่อยจอยดิพวกเราเล่นเองทำไมวะอย่างเงี้ยฮะ